นิทานเรื่องหมีน้อยกับเพื่อนรักดวงดาว กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีหมีน้อยตัวหนึ่ง ชื่อมูมู มูมูเป็นหมีที่ใจดี แต่บางครั้งก็รู้สึกเหงา เพราะเพื่อนๆต่างก็หลับกันหมดแล้วในเวลากลางคืน คืนหนึ่ง มูมูนั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืน ท้องฟ้าสีดำสนิท ประดับด้วยดวงดาวนับล้านดวง หมูมูเห็นดาวดวงหนึ่งส่องแสงระยิบระยับเป็นพิเศษ มันรู้สึกชอบดวงดาวดวงนั้นมาก และตั้งชื่อให้ว่า วิง ทุกคืน หมูมูจะออกมานั่งมองดาววิง มันจะเล่าเรื่องราวที่เจอในแต่ละวันให้วิงฟัง ทั้งเรื่องที่เจอผึ้งตัวใหญ่ เรื่องที่เจอลำธารเย็นๆ และเรื่องที่แอบเก็บเบอร์รี่หวานๆได้เยอะแยะ ถึงแม้ว่าวิงจะไม่สามารถตอบกลับมาได้ แต่มูมูก็รู้สึกว่าวิงกำลังรับฟังอยู่เสมอ วันหนึ่ง มูมูรู้สึกเศร้ามาก เพราะหาเบอร์รี่ที่ชอบไม่เจอเลยสักลูก มันนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วร้องไห้เงียบๆ พลางมองขึ้นไปบนฟ้า ดาววิงดูสว่างเป็นพิเศษในคืนนั้น ทันใดนั้น แสงเล็กๆ ก็ร่วงลงมาจากฟ้า และตกลงข้างๆมูมู มูมูมองดู พบว่ามันคือหินก้อนเล็กๆ ที่เรืองแสงอ่อนๆ มันนึกถึงดาววิงขึ้นมาทันที มูมูหยิบหินก้อนนั้นขึ้นมาถือไว้ในมือ มันรู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีใครอยู่ข้างๆ และรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว ตั้งแต่นั้นมา เมื่อมูมูรู้สึกเหงาหรือเศร้า มันก็จะมองหาดาววิ้งบนฟ้า และกอดหินวิเศษก้อนเล็กๆ ที่ส่องแสงได้ มันรู้ว่าถึงแม้เพื่อนรักดวงดาวจะอยู่ห่างไกลแสงไกล แต่ก็คอยส่งกำลังใจและแสงสว่างมาให้เสมอ หมูมูยิ้มอย่างมีความสุข แล้วก็นอนหลับไปใต้แสงจันทร์และดวงดาว โดยมีหินวิเศษอยู่ในอ้อมแขน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้เราจะอยู่ห่างไกลจากคนที่เรารัก แต่ความรักและความคิดถึงจะเชื่อมโยงเราไว้ด้วยกันเสมอ ฝันดีนะคะ ขอให้หลับฝันถึงดวงดาวที่สวยงาม